ได้ไพ่ฤาษีโอ้โห แหมผู้คงแก่เรียน ช่วงนี้พุธกลางคืนกำลังทุ่มเทมุ่งมั่นทำอะไรอยู่เนี่ยช่วงนี้ นะครับ ไพ่ฤาษีจะดีมากสำหรับคนที่กำลังเรียนกำลังศึกษาเพิ่มเติมกำลัง ค้นคว้าศึกษา ทำสมาธิสวดมนต์ถือศีลหรือกำลังทบทวนเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ว่าตัวเองนั้น จะไปต่อยังไงจะทำอะไรยังไง ค้นหาตัวเองอยู่ นะ <laughs> นะครับพุธกลางคืนนะแต่ต้องเดี๋ยวต้องดูไพ่ก่อนนะว่าใบต่อเป็นยังไงนะบางทีความหมายว่าจะเปลี่ยนเลยก็ได้นะเนี่ยเออทายใบเดียวไม่ได้นะ ทายใบเดียวพลังมันน้อยไป นะครับบางคนก็หยิบไพ่ใบเดียว นะครับ พลังมันน้อยไปนะ เจ้าเจ๋งบอกว่าแม่ใช้รหัสของอาจารย์แล้วครับขอบคุณมากครับ นะ นี่ทำน้อยปุ๊บโอ้โหเว้ยเฮ้ยพุธกลางคืนช่วงนี้ ทัศนคติไม่ค่อยดีเว้ยระวังสุขภาพสักนิดหนึ่งนะครับไพ่ไพ่ฟอร์มนี้ ช่วงนี้ระวังสุขภาพ แล้วก็ถ้าใครมาชวนลงทุน จะโทรมาหรือจะมาหาหรือเอาผลประโยชน์มาล่ออะไรพวกนี้อย่าพึ่งนะอย่าลงนะอย่าลงนะ นะครับ อย่าพึ่งเชื่อใจใคร นะครับระวังสุขภาพครับ พุธกลางคืนนะครับ ระวังสุขภาพอาจจะได้ข่าวที่ไม่สบายใจ ช่วงนี้นะ จะได้ข่าวที่ไม่ค่อยสบายใจ ที่จะเกี่ยวพันมันมันมันแปลได้หลายอย่าง เราป้องกันตัวเองก่อนระวังสุขภาพตัวเองแล้วก็อย่าเชื่อใคร ถ้ามีข่าว อันนี้เป็นข่าวที่เราไม่คิดมาก่อนว่าจะเกิดขึ้น นะ เราอย่าเพิ่งเรานิ่งไว้ก่อนโดยเฉพาะในช่วง สองสาม วันนี้ ข่าวที่ไม่สบายใจอย่างเช่น ได้ข่าวคนนั้น ไม่ไม่สบายคนนี้เป็นในนี่ คนนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่าเพิ่งตระหนกตกใจไปนะครับ อย่าทะเลาะกับแฟนนะ บางคนก็ไม่ได้ทะเลาะหรอกเพราะไม่เขาไม่อยู่ให้ทะเลาะ แต่ถ้าเขาอยู่ มีเปอร์เซ็นต์จะทะเลาะกัน แล้วก็กลับมางอนง้อกันบางคนก็งอนแฟนขึ้นมาซะงั้นอ่ะบางคนเถียงกันเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ นะครับบางคนเลิกกันไปแล้วก็ยังต้องมีปัญหาที่ต้องมาเคลียร์กันเรื่องเงินอยู่ นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยไป วันที่ดีมีวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สัปดาห์นี้เป้าเรื่องเงินที่ตั้งไว้ ตั้งไว้ร้อยบาท ได้ไม่ครบ ขอให้ได้สักหกบาทเจ็ดบาทแปดบาทก็ยังดี นะครับนะ ผมให้คุณแก้เคล็ดนะพิมพ์ว่าดียิ่งขึ้น นะพุธกลางคืนพิมพ์ว่าดียิ่งขึ้น นะครับวันที่ไม่ดีเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สองวันนี้ ใครที่ลงทุนทุกวัน งดการลงทุนเพิ่มงดการลงทุนที่มีความเสี่ยง ใครที่กำลังจะลุ้นลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงมากๆเนี่ย แบบได้เงินฉับพลันเนี่ยอย่าเพิ่งทำใครที่เล่นการพนันงดเลย นะครับแต่ถ้ามีแค่ปากเสียงธรรมดาหรือมีปัญหาใครเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะตกลงกันได้แต่ปัญหาที่ตามมาคือไม่รู้ว่าไอ้คนที่เราตกลงไปเนี่ยมันจะรักษาสัญญาไว้ไหม นะครับมีเกณฑ์ที่จะไม่สบายใจเกี่ยวกับเด็กๆเด็กๆในที่นี้หมายถึงว่าบริวารลูกน้อง นะครับลูก สัตว์เลี้ยง นะครับ ถ้ามีใครมาพูด เพื่อดึงเราเป็นพวกหรือพูดกล่อมให้เราลงทุนผลประโยชน์งดระวังมิจฉาชีพ ถ้าเขามาพูดเพื่อให้เราเกลียดอีกคนหนึ่งอย่าเพิ่งไปเชื่อข้อมูลของเขาทั้งหมดในช่วงนี้คุณจะรู้สึกเหมือนกันว่างานที่ทำไปสมมติคุณทำงานไปแล้วสักระยะหนึ่ง งานที่คุณทำไปเนี่ยทำไมมันไม่ได้ผลอย่างที่เราคิดวะ แต่ผมจะแนะนำว่าเมื่อคุณได้ไพ่สองถ้วยได้ไพ่หกถ้วยนะครับแล้วก็ได้ไพ่ความอดทนเนี่ย คุณจะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวคุณเองคุณเป็นคนมีความสามารถให้คุณทำต่อไปไพ่ใบนี้แปลว่าสำเร็จช้าแต่มั่นคงช้าเป็นการนานเป็นคุณถ้าคุณตั้งเป้างานไว้ว่าคุณจะสำเร็จอย่างรวดเร็วคงเป็นไปไม่ได้มันมีขึ้นมีลงงานที่คุณทำอยู่เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป้าระยะยาวไม่หวังผลอะไรทำไปโดยไม่หวังผลให้สังเกตดูว่าดวงชะตาของตัวเองเนี่ยสิ่งที่ได้มาเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้ เวลาตั้งใจว่ามันจะได้ไม่ได้มันเคลื่อนแต่พอไม่ตั้งใจมันได้ แม้กระทั่งปัญหาที่เข้ามาก็เหมือนกัน นะครับอืม เงยหน้ามาคุณอุษาบอกว่าอะไรเอ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ บอกว่าหนุนดวงวันอังคารเปลี่ยนเลขท้ายลายแล้วท่องคาถาบทที่อาจารย์บอก วันพุธถูกแล้ว สี่พันกว่าโอเคคุ้มแล้วเออคุ้ม <laughs> คุ้มแล้ว คาถาที่ให้ไปดีมากนะผมท่องเป็นปีๆนะนั่งเงินมีมานะชาลิตินั่งเงินไหลมานะชาลิตินั่งเงินมีมานะชาลิตินั่งเงินไหลมานะชาลิติเพียงพุธกลางคืนขอให้ได้เงิน แก้ปัญหาได้ นะครับเอาเรียบร้อย ถ้าคุณไม่มีแฟน อย่าเพิ่งรีบมี คุยเป็นเพื่อนก่อน คุณมีโอกาสที่จะได้เจอแฟนเก่าเพื่อนเก่าลูกเก่าตีต่าง แบบนี้ พุธกลางคืน นะครับ ในดวงชะตาบอก ถ้าคุณมีแฟนแล้วเขานิสัยไม่ดีแล้วมาเจอกันหรือเขาติดต่อแล้วเขาพยายามคุยกับคุณมันแปลว่าหันหลังเออคุณหันหลังให้ นะครับบางคนก็จะมาคุยเรื่องเงินเรื่องทองแต่ถ้า ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนยังอยู่ด้วยกันปกติระวังจะมีเรื่องผิดใจกัน จบแค่นั้นเอง สีม่วงกับสี น้ำตาลเข้มหรือสีสีของพระราหูเนี่ยถูกโฉลกได้ไพ่ราหูพอดีเลย นะเวลาได้ไพ่ราหูเนี่ย ไม่ต้องเยอะนะเอาลอตเตอรี่ติดสักใบสองใบ มันจะมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องช่วงนี้ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ผิดอย่าทำ อย่าทำอดใจไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่องกามารมณ์เรื่องดื่มกินอะไรต้องควบคุมตัวเองหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพสุขภาพจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะตรงบริเวณอกบริเวณเอว เนี่ยบริเวณกล้ามเนื้อต้นขานะครับแล้วก็ บางคนก็มีอาการปวดศีรษะด้วย ในช่วงของสองวันนี้ขับรถขับรา มีสองเรื่องระวังทะเลาะระวัง อุบัติเหตุเล็กน้อย นะครับพอพ้นไปแล้วดีดวงแข็ง เลขหน้าไพ่เป็นเลข ห้าหนึ่งเก้าแปด